บริษัทสยามพิวรรธน์จำกัดผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์และธุรกิจค้าปลีกชั้นนำนะคะเจ้าของและผู้บริหารสยามพารากอน สยามเซ็นเตอร์ สยามดิสคัฟเวอรี่หนึ่งในพันธมิตรเจ้าของไอคอนสยาม ICS นะคะและก็สยามพรีเมียมเอาท์เล็ตกรุงเทพตอกย้ำจุดยืนองค์กรต้นแบบด้านการขับเคลื่อนธุรกิจสู่ความยั่งยืน สร้างผลกระทบเชิงบวกแก่สิ่งแวดล้อมนะคะรวมกับ GU Creative ผู้นำด้านคอนเทนต์ญี่ปุ่นนะคะจัดงาน SPOGOMI World Cup 2023 Thailand Stage นะคะการแข่งขันกีฬาเก็บขยะครั้งแรกในประเทศไทยเพื่อร่วมเฟ้นหาตัวแทนประเทศไทยนะคะไปร่วมแข่งขันชิงแชมป์เก็บขยะโลกณประเทศญี่ปุ่น ไปเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมาณลานพาร์คพารากอนสยามพารากอนโดยได้รับเกียรติจากคุณชัชชาตินะคะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเข้าร่วมในพิธีเปิดงานและปล่อยตัวผู้เข้าแข่งขันโดยมีเหล่าบรรดาคนดังนะคะนำทีมโดยหนุ่มโตโน่ภาคินมาร่วมสนุกกับกิจกรรมแข่งขันเก็บขยะและปิดท้ายกิจกรรมนะคะด้วยมินิไลฟ์จากวงละอองฟองและวง Last Idol Thailand มาร่วมสร้างสีสันและก็ความบันเทิงให้กับงานนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ
สำหรับงานในวันนี้นะคะ SPOGOMI World Cup 2023 Thailand Stage นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะคะที่เรามีการแข่งขันกีฬาในเรื่องของการเก็บขยะเกิดขึ้นณที่นี่นะคะพาร์คพารากอนนะคะแล้วก็สำหรับในครั้งนี้เราจะคัดเลือกทีมที่ชนะ แล้วก็จะจัดส่งไปแข่งที่ประเทศญี่ปุ่นที่ชิบูย่าในกรุงโตเกียวเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ
เรียนให้ทราบนะคะว่าสยามพิวัตรเองเนี่ยจริงๆเราทำเรื่องเกี่ยวกับการรักษาเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนมาโดยตลอดการเก็บขยะเป็นอีกอันหนึ่งที่เราทุ่มเทต้องบอกใช้คำว่าทุ่มเทเพราะว่าเรามีเรื่องของ RCC หรือ Recycle Collection Center เรามีโปรเจกต์ที่เราเรียกว่า 360 องศา Waste Journey to Zero Waste มันก็คือการเริ่มต้นจากการที่ให้คนเนี่ยตระหนักถึงความว่าขยะเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สามารถจัดการได้นะคะโดยที่เริ่มต้นจากตัวเราเองก่อนเพราะฉะนั้นถ้าคุณเริ่มต้นจากตัวคุณเองในการคัดแยกหรือใช้มันอย่างถูกต้องขยะพวกนี้จะไม่เป็นสิ่งที่ไร้ค่ามันจะเป็นสิ่งที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาทันทีเมื่อคุณคัดแยกขยะได้ถูกต้องแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยค่ะขยะทั้งหมดสามารถนำมาฝากไว้กับสยามพิวัตรได้นะคะซึ่งขยะที่มาฝากไว้นี่มันก็จะสร้าง value เพิ่มขึ้นคนที่มาฝากไว้เราก็จะมีการให้กำลังใจสำหรับคนที่ทำความดีนะคะก็มีการแจกวิสคอยให้นะคะว่าซึ่งวิสคอยนี่ก็สามารถเอากลับมาใช้เป็นเหมือนกับสตางค์1 บาท1 coin เท่ากับ1 บาทมาใช้ในกลุ่มของสยามพิวัตรได้เลยนะคะสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากก็คือว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้ถือว่าเป็นการตอกย้ำ
ค่ะ
สิ่งที่สยามพิวัตรเชื่อมั่นมาโดยตลอดว่าคนเราเนี่ยนะทุกคนเนี่ยถ้าเรารู้จริงนะเราอยากจะเปลี่ยนพฤติกรรมเราเพื่อจะให้ ช่วยกันมีส่วนร่วมในการที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมหรือรักษาโลกใบนี้ให้มันดีต่อไปในอนาคตได้อะค่ะ
ต้องบอกว่า
ต้องถามคนแข่งนะ
เราใช่ตื่นเต้นแทนนะคะ เพราะว่าเราให้เวลา 1 ชั่วโมงในการแข่งขัน แล้วก็ในครั้งนี้เนี่ยก็ตอนแรกก็ตอนเปิดแอบกังวลเหมือนกันว่าเอ๊ะจะมีคนมาสมัครไหมแต่เราบอกว่ามีคนเข้ามาสมัครแบบล้นหลามมาก แต่ในปีนี้เนี่ยเราคัดเลือกแค่ 60 ทีมนะคะ
60 ทีม
แล้วก็อีก 10 ทีมเป็นทีมของทาง Celebrity ที่มาร่วมทำความดีให้แก่สังคมนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นการเริ่มในปีแรกที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็สำหรับในปีหน้าเองถ้าเป็นไปได้ เราก็มีความรู้สึกว่าเราอยากให้เกิดในระดับของภูมิภาค
ให้มันใหญ่ขึ้น
นะคะ ระดับประเทศให้ได้ค่ะ
โอ้ผมดีใจครับ แล้วก็ชื่นใจครับ คือว่า ดีใจที่หลาย ๆ ภาคส่วนเห็นความสำคัญครับ แล้วก็ช่วยกัน คือผมมองว่าเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่มันสำคัญมาก เป็นเรื่องที่ ทุกอายุทุกกลุ่มทุกอาชีพมีส่วนรับผิดชอบ แล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องกันหมดนะฮะถ้าอากาศแย่ไม่ว่าจะรวยจะจนไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรได้รับผลกระทบกันหมด ดังนั้นการที่เรามาช่วยกันแก้ปัญหาโดยเริ่มจากจริง ๆ แล้วการเก็บขยะเนี่ยผมคิดว่ามันแก้ที่จิตสำนึกด้วยนะ บางคนอาจจะไม่เคยเก็บเด็ก
ค่ะ
ๆ ได้มาเก็บกับคุณพ่อคุณแม่ น้องๆ ได้มาร่วมกันเก็บ บางทีมันจะจำครับ จำมากกว่าพูด ทำแล้วมันจะจำมากกว่า มันก็เลยผมคิดว่ามันน่าจะส่งผลเป็นวงกว้าง อยากให้หลาย ๆ คนมาช่วยกันครับ เพราะว่า มันไม่สามารถดีได้ด้วยใครคนใดคนหนึ่ง หรือว่าใครกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่ว่าทุกคนถ้าทุกคนมองว่าเรื่องของขยะเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็ทุกคนสามารถทำได้หมดเลย การเก็บขยะทุกคนทำได้หมด ดังนั้นผมว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของบ้านเราครับ
ก็อยากจะเสริมนิดนึงว่าจริงๆบรรยากาศวันนี้รู้สึกมีความสุขมากเพราะอะไรนะเรามีตั้งแต่คนที่เป็นวีลแชร์มาร่วมแข่งขันกับเรานะคือเรื่องว่า
ครับครับ
ความรักในเรื่องของสิ่งแวดล้อมค่ะทุกคนมีใจรักได้หมดมีเด็กอายุ8 ขวบมาแข่งกับเรากับคุณพ่อคุณแม่มาเป็นทีมที่มาแข่งด้วยนะก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่าวันนี้ถ้าเขาเริ่มปลูกฝังสิ่งต่อไปในอนาคตก็จะเป็นสิ่งที่มันขยายไป เมล็ดพันธุ์ไปเยอะๆนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีทางทีมน้องๆที่เป็นเซเลบริตี้มาช่วยเนี่ยพี่ก็คิดว่าเขามีแฟนคลับอยู่แล้วแฟนคลับเห็น
ครับครับ ครับ ครับ
ไอดอลของเขาทำอะไรเขาก็อยากทำต่อนั่นก็คือสิ่งที่เราคิดว่าบรรยากาศในวันนี้มันก็เลยมีความสนุกสนานนะคะ
มันดีมากครับตรงที่ บางทีเวลาเราไปจัดกิจกรรมเนี่ยครับเวลาเราเก็บขยะไปเราไม่รู้ว่าเราจะไปทิ้งไหน แต่ว่าพอสยามพิวัตรอะเขารับขยะเองเลยผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์มากกับทุกๆคนนะครับ ต่อไปก็จะได้แบบ รู้ว่า มีที่มาจะได้มีที่ไปด้วยครับ
ที่ไปใช่
สนุกครับวันนี้ก็ได้มาร่วม ต้องบอกก่อนว่าปกติผมไม่ค่อยได้มาเขาเรียกว่าเก็บขยะ
อืม
ให้คนอื่น
ค่ะ
ผมอะจะใช้วิธีการรับผิดชอบขยะที่ตัวเองสร้างขึ้น
อืม
ผมก็รู้สึกว่าอยากจะฝากถึงทุกๆคนนะครับแบบใครที่รู้สึกว่ายังไม่ได้อยากเก็บเพื่อคนอื่นก็ให้มีความรับผิดชอบในตัวเองก่อน
อืม
เริ่มจากตัวเองมีความรับผิดชอบในตัวเองทิ้งขยะให้ลงถัง แล้วหลังจากนั้นน่ะ
อืม
ผมว่าผลที่ตามมามันจะดีขึ้น หลังจากนั้นเราอาจจะเห็นเราวันนี้เป็น
อืม
inspire ว่าเฮ้ยการมาเก็บขยะจริงๆเป็นเรื่องสนุกนะ
อืมอืม
แล้วก็ สนุกด้วยช่วยเหลือสังคมด้วยเพราะฉะนั้นก็สามารถมาทำตามได้ แล้วก็จริงๆผมเคยมีโอกาสได้เก็บริมทะเลด้วยครับตอนนั้นมีพี่โตโน่ด้วย
ค่ะ อืม
ครับ
อืม
ก็รู้สึกดีใจมากก็รู้สึกว่าอยากให้บรรยากาศนั้นอ่ะมีแบบนี้
ดีใจครับ
มีขึ้นอีกบ่อยๆแล้วก็หลายๆพื้นที่ให้มีกิจกรรมแบบเก็บขยะแบบนี้บ่อยๆแล้วก็อย่างพี่โตโน่บอกเลยพอเราเก็บขยะมาหรือว่าเราแยกอ่ะเราไม่รู้จะเอาไปไหน
อืม
พอเอาไปเสร็จปุ๊บสุดท้ายอ่ะ
อืม
บางทีเขาก็มารวมกันอยู่ดี ครั้งนี้มันเหมือนชัดเจนมากที่แบบขอบคุณมากจริงๆครับที่เราทำให้รู้ว่าจุดจบของตัวขยะเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนมันเป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์มากทั้งเก็บแล้วก็ทั้งการเขาเรียกว่า
อืม ใช่ใช่ เอาไปนำไป
เอาไปใช้ประโยชน์
คลีนนำไป
ประโยชน์ต่ออืม
ไปรีไซเคิล
ก่อประโยชน์ต่อ
ค่ะ
ผมก็ดีใจครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ดี แล้วก็หวังว่าอนาคตมันจะเป็นอะไรที่ เป็นสิ่งทั่วไปที่ทุกคนทำนะฮะอาจจะทุกบ้านเป็นบ้านที่คัดแยกขยะ แล้วก็จุดจบของมันคือเป็นสิ่งที่
ค่ะ
เขาเรียกว่าคลีนได้สะอาด มากกว่าตอนนี้
อืม